กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
เรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชนเผ่าครับ ชนเผ่าชื่อว่า Blackfoot Blackfoot นะ ไม่ได้ Foot Foot Blackfoot นี่ครับ The Blackfoot Confederacy ออกเสียงไม่ถูก The Blackfoot Confederacy Lacy นะฮะ สหพันธ์เท้าดำคือชื่อรวมของชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกาสี่ชนเผ่าในเขตพื้นที่ราบตะวันตกเฉียงเหนือได้แก่ชนเผ่า North Pigeon นะ Pigeon นะครับ South Pigeon นะ Brute แล้วก็เอ่อเอ่อซิกซิก้าไม่ทราบว่าออกเสียงถูกหรือเปล่าขออภัยด้วยนะครับ ชนเผ่าเหล่านี้นะครับครอบครองดินแดนที่สงวนเอาไว้ให้ชนเผ่าพื้นที่เอ่อกว้างขวางมากนะตั้งแต่แม่น้ำนอร์ท เอ่อ เซสแคสเซเว่นนะครับ ในแคนาดา จนถึงแม่น้ำมิส มิสซูรีริเวอร์ในรัฐของมอนทานา ทั้งสี่ชนเผ่าเนี่ยมีภาษาและวัฒนธรรมร่วมกันมีสนธิสัญญาป้องกันตนเองร่วมกัน รวมตัวกันทำพิธีกรรมต่างๆนะร่วมกันแล้วก็แต่งงานกันได้อย่างอิสระ ชนเผ่าแบล็กฟุต หรือที่รู้จักกันในแบล็กฟิชเนี่ยก็คือต้นแบบแบบฉบับของวัฒนธรรมชาวอินเดียแดงในหลายด้านนะเป็นนักล่านักเดินทางนักเร่ร่อน เอ่ออาศัยอยู่ในที่พักกระโจม นะครับแล้วก็ดำรงชีวิตด้วยการล่ากระทิงป่า สัตว์ป่าขนาดเล็กและเสาะแสวงหารวบรวมอาหารจากพืชเป็นหลัก เดิมทีชนเผ่าแบล็กฟุตนะฮะ พวกนี้เนี่ยอาศัยอยู่ในภูมิภาค ทางเหนือ ชนเผ่าแบล็กฟุตก็คือพวกที่ เอ่อชนเผ่าแรกที่ย้ายไปทางตะวันตกหลังจากที่ชนเผ่าอินเดียแดงเนี่ย ศัตรูตัวฉกาจถูกขับไล่ออกไปจากพื้นที่ดั้งเดิมแล้วชนเผ่าแบล็กฟุตก็เริ่มเดินเตะไปตามที่ราบทางตอนเหนือ นะครับไปจนถึงเทือกเขาเทือกเขาล็อกกี้
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ